ผู้มีบุญทุกคน
โบราณเขากล่าวเอาไว้ ที่ใดมีมิตรสหาย ที่นั่นมีแต่ความสบายและความสะดวก ที่ใดมีพรรคมีพวก ที่นั่นมีแต่ความสะดวกและความสบาย ท่านฮั่นเหวิน อยู่ประเทศมาเลเซียนู้น อยู่สิงคโปร์ หลายประเทศด้วยกัน มาประเทศไทยแล้วติดใจมาปฏิบัติธรรมแล้วชอบมากเลย ชอบความสงบ ชอบความสบายใจ ชอบความร่มเย็นเป็นสุข หนึ่งในนั้นก็คือชอบไหว้พระ ไปสถานที่ต่างๆมากรุงเทพต้องไปวัดปากน้ำ มากรุงเทพต้องไปไหว้หลวงพ่อสด ไปไหว้มหาธรรมกายเจดีย์ แล้วก็มาวัดไตรมิตรวิทยาราม ไม่ได้มาคนเดียว มีหมู่คณะที่ชักชวนกันมา หลายร้อยชีวิต นี่ก็เช่นเดียวกัน วันมาฆบูชาในวันพรุ่งนี้ ท่านวันอั้นเหวิน ได้มีโอกาสนำหมู่คณะมาจำนวนมาก มาไหว้หลวงพ่อทองคำ อยากเห็นหลวงพ่อทองคำชัดๆ สวยงาม งดงามดังกล่าว และเป็นที่น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนา เมื่อมาถึงวัดไตรมิตรวิทยารามแล้ว หลังจากไหว้หลวงพ่อทองคำเสร็จเรียบร้อย ก็มีอาหาร หลากหลาย นั่นก็คืออาหารที่ตั้งใจเอาไว้ เลี้ยงชอบอาหารไทย ชอบอาหารที่จืดไม่เผ็ดมากนัก และก็มีรสชาติที่ประทับใจดังกล่าว มีมะม่วง เขียวเสวยบ้าง มันขุนสีบ้าง มีฝรั่ง นอกจากฝรั่งแล้ว ก็ยังมีชมพู่สุดยอดสวน อยู่ที่ จังหวัดนครปฐมดังกล่าว มีน้ำกาแฟ มีทุกอย่างครบถ้วน ถามว่าเกิดจากอะไร เกิดจากความมีน้ำใจของเขา มีปฏิสันถานที่ดี ไปมาเลเซียก็ดี ไปสิงคโปร์ก็ดี ต้อนรับอย่างเต็มที่มาที่กรุงเทพมหานคร ก็ได้รับการต้อนรับอย่างเต็มที่เช่นเดียวกัน จึงเป็นที่มาของเป้าประสงค์ จะไปไหนก็มีเป้าประสงค์ ไปที่นี่ มีอาหารกิน ไปที่นี่ มีห้องน้ำ ไปที่นี่ มีอาหารรสเลิศดังกล่าว เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาของความสำเร็จ น้ำบ่อ น้ำคลอง ยังเป็นรองน้ำใจ น้ำไหนๆก็สู้น้ำใจไม่ได้ เพราะฉะนั้นในวันมาฆบูชาดังกล่าว ท่านอุตส่าห์เดินทางมาจากประเทศสิงคโปร์จากประเทศมาเลเซีย เดินทางมาถึงวัดไตรมิตรวิทยาราม ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้มีความสุขกายสุขใจ สิทธิมัตถุสิทธิมัตถุสิทธิมัตถุอิทังพลัง เอตสมิงรัตนสมิงสัมปทานเจตโส ขอสิ่งที่หวังขอสิ่งที่ต้องการขอสิ่งที่ปรารถนาจงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีทันใดด้วยเทอญ